นี่ก็คือความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นกับผมกับคุณลาตรี เราสองคนรักชาติเราไม่ยอมยกแผ่นดินไทยให้เขมรมึงจะฆ่าก็ฆ่า แต่กูไม่มีวันบอกว่าแผ่นดินที่กูถูกจับเป็นแผ่นดินเขมรเด็ดขาดเพราะ มันเป็นแผ่นดินไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เบื้องหลังที่วีระติดคุก ก็คือการแก้แค้น ฟังดีๆนะ ติ่งประยุทธ์ ไอ้พวกติ่งประยุทธ์เนี่ย ที่พูดนักหนาแล้วด่าวีระมาทุกวันนี้ว่าวีระเนรคุณประยุทธ์เนี่ย ฟังดีๆว่าวีระเนรคุณหรือใครเนรคุณวีระ วีระไม่ได้ไปโดยพละการหรือวีระไม่ใช่พาเจ็ดคนไทยไปนะ เบื้องหลังของการไปถูกจับวันที่ยี่สิบเก้าธันวาเนี่ยนะครับ นายพนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์สสพรรคประชาธิปัตย์ ตอนนั้นเป็นสสใหม่เลือกตั้งซ่อมเขตบางกะปิบึงกุ่ม ขอ ให้ผมเนี่ยพาไปดูหลักเขตสี่สิบหก ให้คุณแซมดินเลิศบุตรเป็นคนติดต่อผม เสร็จแล้วก็เลื่อนการเดินทาง สองสาม ครั้ง ผมบอกว่าถ้าเลื่อนอีกเนี่ยถ้าหลังวันที่สิบห้า ธันวาผมไม่ไปแล้วนะเพราะว่าคิวผมแน่นหมดแล้ว ก็ยังไม่ยอม ก็ยังมาขอให้ไปวันที่ยี่สิบเก้าอ้างว่าลูกชายคุณพนิษฐ์จะขอไปด้วย ก่อนที่เขาจะกลับไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษ โดยอ้างว่าอย่าให้ผมเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว ให้เห็นแก่ประโยชน์ของประเทศชาติอ้างประเทศชาติครับ ปรากฏว่าพอถูกจับ ปรากฏว่าถูกจับ โยนความผิดให้วีระคนเดียวครับ โยนความผิดให้วีระคนเดียว ว่าวีระเป็นต้นเรื่อง ว่าวีระเป็นคนพาไป นะครับ วีระกับลาตรีเนี่ยต้องไปทนทุกข์ทรมานในคุก ด้วยคำพูดที่ว่า ให้ผมยกเลิกภารกิจอื่นทั้งหมด เพื่อไปทำภารกิจของชาติ ไปช่วยสสพนิษฐ์พาไปดูหลักเขตสี่สิบหก วันที่ยี่สิบเก้าเนี่ย คุณอภิสิทธิ์เป็นนายก พลตรี พลเอก เนี่ยเป็นลดยศมันละ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นะ สุเทพเทือกสุบรรณเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ควบตำแหน่งรองนายกทั้งสองคน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นผบทบนะฟังดีๆนะตอนนั้นพลเอกประยุทธ์ มีตำแหน่งเป็นผบทบคุมกองทัพบก นายกสิทธิ์พิลมเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ นายประสาทประสาทวินิจฉัยเป็น เอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงพนมเปญ เราเนี่ยถูกจับ ผมนี่เป็นคนสุดท้ายนะถามคุณราตรี คนที่เดินนำเข้าไปนี่คือคุณพนิษฐ์กับคุณแซมดิน ผมเนี่ยตามเข้าไปผมเตือนแล้วนะว่าอย่าเดินเลยรั้วลวดหนาม ไม่ฟัง เดินเข้าไป เดินคุยกับอภิสิทธิ์ ผมต้องวิ่งกลับไปที่รถเอาของเก็บเสร็จแล้ววิ่งตามเข้าไปเป็นคนสุดท้าย เราถูกจับในแผ่นดินไทยยังไม่ได้เข้าหมู่บ้านเลย เราถูกจับบนถนนลูกรัง นอกหมู่บ้าน เป็นที่นาของนายเบภูลสุข ในวันที่ผมถูกจับเนี่ยคนเขมรมันก็อยู่ในบ้านหนองจานเนี่ยซึ่งเป็นแผ่นดินไทยทุกวันนี้ มันอยู่มาตั้งสี่สิบปีแล้ว ถ้าพลเอกประยุทธ์ ที่อ้างว่าช่วยผมออกจากคุกเนี่ย วันนั้นคุณเป็นผบทบทำไมคุณไม่จับไอ้พวกเขมรที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นทั้งหมด ทำไมคุณไม่จับเขมรทั้งหมู่บ้านแลกกับเจ็ดคนไทย ผมถามคำเดียว ทำไมคุณไม่ทำ ทำได้เลย ทีเขมรปล่อยให้มันลุกล้ำบ้านหนองจาน จนมันยึดว่าเป็นของมัน เสร็จแล้วประวิตรประยุทธ์บอกว่าบ้านหนองจาน ไม่ชัดเจนว่าเป็นของไทยหรือของเขมรดูมันพูด นายอภิสิทธิ์ นะครับ ไปออกทีวีวันที่ยี่สิบสามมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ไม่ทราบว่าหลายท่านจำได้ไหมท่านเคยดูภาพนั้นจำได้ไหม อภิสิทธิ์ไปออกตอนเที่ยง นะครับช่องสิบเอ็ดแล้วก็ให้ทุกช่องลิงก์ ถ่ายทอดสดหมด ผมมารู้ตอนหลังหลังจากออกจากคุกผมได้เห็นรายการนี้ อภิสิทธิ์พูดชัดเจนว่าเจ็ดคนไทยล้ำแดนเขมร เลยเส้นปฏิบัติการ ศาลเขมรกับอัยการเขมร มันเลยเอาไปใช้ในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่พิจารณาโทษผมกับคุณราตรี ผมเนี่ย ต่อสู้คดีด้วยตัวเองนะครับไอ้ทนายสองคนที่สถานทูตจ้างไปทนายเขมรสองคนเนี่ยไอ้ลูกโอนกับเปียวิชิกามันนั่งเฉย ผมเลยต้องยกมือผมขอว่าความเองแล้วกัน ถ้าเบื่อทนายมึงไม่ทำหน้าที่อ่ะกูว่าความเองเลย ผมโต้มันทุกประเด็น ที่มันกล่าวหาผมผมโต้มันทุกประเด็น มันหาว่าผมเข้าเขตทหารผมบอกว่าผมอยู่ในทุ่งนา ไม่เห็นมีทหารสักคนไม่ใช่เขตทหาร คุณรู้ไหมอัยการเขมรมันว่าไง อัยการเขมรมันบอกว่าทุ่งนา ในประเทศเขมรคือกองทัพทั้งหมด คุณเข้าใจยัง คือไม่รู้ล่ะ กูจะเอามึงให้ได้ มันบอกเหตุผลว่า ทุ่งนาคือ แหล่งผลิตอาหารเลี้ยงกองทัพดังนั้นจึงถือเป็นเขตทหาร โอ้โหคุณเอ้ย ผมเลยบอกว่าตรงนั้นมันเป็นศูนย์อพยพ ผู้ลี้ภัยสงครามห้าหนึ่งหนึ่ง ที่ช่วยเหลือคนเขมร ผมขอเดินเผชิญสืบผมจะออกค่าใช้จ่ายทั้งหมด ให้ศาลกับอัยการไปเดินเผชิญสืบก่อน ถ้าจุดที่จับพวกเรา เป็นแผ่นดินเขมร คุณจะลงโทษยังไงก็เอาแต่ถ้าเป็นแผ่นดินไทยนอกจากมึงปล่อยกูแล้วมึงต้องคืนแผ่นดินให้กูนะ ศาลเขมรมันว่าไงรู้ไหมครับ มันบอกว่ามันไม่เดินเผชิญสืบ และมันบอกคำเดียวครับ คุณจะปฏิเสธยังไงก็เรื่องของคุณแต่นายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์ของคุณพูดเมื่อวันที่ยี่สิบสามมกราว่าพวกคุณเข้าแผ่นดินเรา มันตัดสินเลยครับ แล้วท่านรู้ไหมครับท่านเคยเห็นศาลใดในโลกไหมครับเริ่มพิจารณาคดีแปดโมงครึ่ง ตัดสินสองทุ่มในวันเดียวกันเลยครับ มึงพิจารณาไปด้วยมึงเขียนคำพิพากษาไปด้วยเหรอมึงเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ คดีระดับประเทศนะครับ มันตัดสินวันเดียวเลยตัดสินวันนั้นเลยสองทุ่มตัดสินเลย นี่คือความอยุติธรรมที่ผมกับคุณราตรีได้รับ เห็นไหมครับ นี่คือความอยุติธรรมที่ผมกับคุณราตรีได้รับ อย่างนี้แหละครับ ประยุทธ์ช่วยผม นะ คุณเป็นผบ.ทบ.แทนที่คุณเนี่ย จะส่งกองทัพบุกเข้าไปเลยเพราะอะไรเพราะว่าไอ้บ้านหนองจานมันมีกำลังเขมรแค่หนึ่งกองร้อย และมันอยู่ห่างจากตัวจังหวัดเบนเตียเมียนเจยเนี่ยต้องเดินทางถึงสองชั่วโมงกว่ากว่าจะถึงเบนเตียเมียนเจยหมายความว่าไอ้กำลังสนับสนุนจากเขมรกว่ามันจะเดินทางมาถึงมันใช้เวลาสองชั่วโมง แต่กองกำลังบูรพาที่อยู่ตรงนั้นใช้เวลาห้านาที เห็นหรือยังครับ และมีอย่างที่ไหนครับผมถูกจับที่บ้านหนองจานถ้าจะถูกดำเนินคดีก็ต้องถูกดำเนินคดีที่จังหวัดบันเตียเมียนเจย ตามปวิอาญาเขมรไทยหรือทุกประเทศเหมือนกันหมด แต่มันกลับเอาเจ็ดคนไทยไปดำเนินคดี ถึงพนมเปญนะครับคุณดูสิครับ เห็นไหมครับ นี่ก็คือความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นกับผมกับคุณลาตรี เราสองคนรักชาติเราไม่ยอมยกแผ่นดินไทยให้เขมรมึงจะฆ่าก็ฆ่า แต่กูไม่มีวันบอกว่าแผ่นดินที่กูถูกจับเป็นแผ่นดินเขมรเด็ดขาดเพราะ มันเป็นแผ่นดินไทยร้อยเปอร์เซ็นต์